ทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวใหม่นะครับ ผมคมกริช ไพฑูรย์นะครับ Country Director บริษัท Honeywell System ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Factory Talk Thai Tech Talk Thai นะที่ให้เกียรติทาง Honeywell ได้มานำเสนอในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยี Auto ไอ ดี ว่ามีบทบาทสำคัญยังไงในอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในวันนี้นะฮะแล้วก็ซึ่งเทคโนโลยี Auto ไอ ดี นั้น หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักในรูปแบบของ ตัวบาร์โค้ดนะครับ ตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี โอ ซี อาร์ หรือแม้กระทั่งตัว Biometric ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเสียง เรื่องการสแกน ม่านตา หรือแม้กระทั่งตัวการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี Auto ไอ ดี นะครับ ซึ่ง การใช้งานก็จะมีรูปแบบที่จะแตกต่างกัน แล้วก็ตามลักษณะของการใช้งานแล้วก็ความต้องการของลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของเทคโนโลยี Auto ไอ ดี ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของวิวัฒนาการของตัวบาร์โค้ดกันก่อนนะครับว่า บาร์โค้ดเนี่ยมีวิวัฒนาการมายังไง แล้วก็การใช้งานปัจจุบันเนี่ย สามารถใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งบาร์โค้ดเนี่ย ก็มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แล้วนะก็คือนับถึงปัจจุบันก็ มา ประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งเราเพิ่งฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีบาร์โค้ดไปเมื่อเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งบริษัท Intermec ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นส่วนหนึ่งจาก Honeywell นะครับ เป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีบาร์โค้ดขึ้นมานะครับ ซึ่งจากอดีตเนี่ยเราก็จะใช้งานรูปแบบบาร์โค้ดที่เป็น วัน ดี นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีรูปแบบที่ที่เป็น ทู ดี บาร์โค้ดเข้ามานะครับ ซึ่งมีการใช้แพร่แพร่หลายมากนะครับ ซึ่งตัว วัน ดี กับ ทู ดี เนี่ยมีข้อแตกต่างกันก็คือในเรื่องของความจุหรือว่าการเก็บข้อมูลตัวอักษรนะครับ อย่าง ทู ดี เนี่ยจะสามารถเก็บข้อมูลได้สูงสุดถึง เจ็ดพัน ตัวอักษร ซึ่งตัว วัน ดี ที่เราใช้อยู่ที่ผ่านมาเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บตัวอักษรได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวอักษรนะครับ และแม้กระทั่งในปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของ invisible barcode นะครับ ซึ่งเป็นบาร์โค้ดที่ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเครื่องอ่านสำหรับ invisible barcode อยู่ ซึ่งรูปแบบนี้จะเหมาะกับสินค้าที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงที่จะใช้งานอยู่นะครับ รวมถึงตัวเทคโนโลยี ดี พี เอ็ม ซึ่งก็มีใช้งานมามากกว่า สิบ ปีแล้ว ที่เป็นลักษณะของบาร์โค้ดที่ อยู่บนผิวของวัตถุนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ ตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มี ความพิเศษในการอ่านตัว ดี พี เอ็ม barcode อันนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวเทคโนโลยีบาร์โค้ดนะครับสำหรับตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ดเองนะครับ จากเดิมเนี่ยเทคโนโลยีบาร์โค้ดเนี่ย ก็จะมี สอง รูปแบบเนาะก็คือในรูปแบบที่เป็น short range ก็คือถ้าเกิดจะอ่านใกล้เนี่ยก็จะต้องต้องเป็นตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่ที่อ่านใกล้อย่างเดียว แต่ว่าถ้าจะอ่านบาร์โค้ดที่ไกลในลักษณะที่แบบยิง shelf สูงๆเนี่ยครับก็คือจะต้องเป็น extend range ที่ต้องอ่านในระยะมากกว่า สิบ เมตรขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันเนี้ยทาง Honeywell เนี่ยก็มีการคิดค้นตัว Scan Engine นะครับที่สามารถอ่านได้ทั้งตัว Short Range แล้วก็ Extend Range ได้ภายในตัวเดียวนะครับก็คือสามารถที่จะอ่านตัวบาร์โค้ดเนี่ยในระยะใกล้ประมาณ สิบ เซนนะครับถึงสูงสุดเนี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับก็คือยิงยิง shelf แบบไกลๆ ยี่สิบสี่ เมตรได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Flex Range Scan Engine นะครับอีกอันนึงที่จะขอนำเสนอก็คือในรูป ด้านขวามือเนี่ยครับในเรื่องของการมุมในการอ่านนะครับซึ่งโดยปกติการอ่านบาร์โค้ดนี่จะต้องมีมุมในการอ่านประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ องศานะครับแต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเข้าไปอ่านของอ่านอ่านบาร์โค้ดในใน shelf เนี่ยมันจะต้องยิงมุมสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องอ่านบาร์โค้ด ที่โดยปกติเนี่ยมันอาจจะอ่านไม่ได้นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีตัวใหม่ของ Honeywell เนี่ยสามารถยิงขึ้นสูงเนี่ย ในเขาเรียกอะไรในแนวตั้งฉากกับกับกับศีรษะของของผู้ใช้งานเนี่ยได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด ขายจุดแข็งอีกอันหนึ่งของ Honeywell นะครับ ทีนี้เรามามองในเรื่องของ business priority แล้วก็ future technology ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะว่าอะไรที่มีความสำคัญกับธุรกิจในปัจจุบัน แล้วก็เทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของ megatrend นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีที่ในประเทศไทยสำหรับข้อมูลนี้นะครับก็ได้มาจากทาง depa นะที่ทาง depa นี่ทำการวิจัยมาเมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยในในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็มีความสำคัญก็เป็น megatrend อันหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของ e-commerce ก็ตามในเรื่องของ smart city ก็ตามนะครับ แต่แต่อยากจะให้มองในเรื่องของ กราฟด้านด้านขวามือนะครับ ก็ในเรื่องของ automation นะครับถ้าท่านเห็นในกราฟสีเขียวนะครับจะก็จะเห็นว่าตัว automation เนี่ยกราฟเนี่ยวิ่งจากปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งไปไม่หยุดเลย แสดงมาให้ถึงว่าไอ้ตัว automation เองเนี่ยมีความสำคัญในปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตก็ยังมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งอยู่ ในขณะเดียวกันตัวเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งเราพูดถึงมาสัก สามสี่ ปีละนะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา แต่ว่าจะไปอยู่ในจุดสูงสุดอยู่ประมาณปี สองพันสามสิบ นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ลดลงมาเนื่องจากว่าน่าจะมีการใช้งาน ที่มีการอิ่มตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิจัยเป็นการคาดการณ์ในอนาคตของของทาง depa อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ Internet of Things นะครับที่มีคนพูดถึงมาในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมา แล้วก็ยังไม่มีการขยายตัวมากนักนะครับ ก็คือ คาดว่า ทาง depa นี่ก็มองว่าอีกสักประมาณสัก ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยการใช้ Internet of Things เนี่ยก็จะมีมูลค่าทางการตลาดในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ ซึ่งจากข้อมูลนี้นะครับทาง Honeywell เนี่ยก็ มาดูว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับที่ที่จะมาตอบสนองความต้องการของลูกค้า แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง เทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยที่ที่เห็นในในภาพนี้นะครับ ก็คือตัวเทคโนโลยี ห้าจี นะครับในเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของ cloud นะครับ เรื่องของ computer vision machine vision ต่างๆ เรื่องของ robot นะครับ automation เอ ไอ learning เรื่องของ Core เอ ไอ ดี ซี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้ามาบรรจบกันแล้วมารวมกับ Core เอ ไอ ดี ซี หรือ Auto ไอ ดี เทคโนโลยีที่ที่ทางเรากำลังนำเสนอเนี่ยก็จะทำให้รองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบัน แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานต่อในอนาคตได้นะครับ ซึ่งทาง Honeywell เองนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านของฮาร์ดแวร์ที่เป็น ห้าจี แล้วก็ตัวของซอฟต์แวร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Opintel Workforce แล้วก็ Guided Work ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในสไลด์ถัดๆไปนะครับ และแล้วก็รวมถึงในเรื่องของซอฟต์แวร์ Swift Decoder ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญของในวันนี้เลยที่ทางผมจะนำเสนอนะครับว่าไอตัว Swift Decoder เนี่ยคืออะไรมันจะเป็นเทคโนโลยีที่จะมาใช้ช่วยแทนบาร์โค้ด หรือ Auto ไอ ดี ในอนาคตหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าไอ้ Swift Decoder เนี่ยมีคุณลักษณะหรือมีข้อจำกัดหรือวิธีการใช้งานยังไงนะครับ สำหรับบริษัท Honeywell เองนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนนะครับอาจจะรู้จักในภาคส่วนต่างๆ เนื่องจากว่า Honeywell เนี่ยมีหลากหลายธุรกิจมากนะครับ ซึ่งทาง Honeywell เนี่ยมอง Mega Trend อยู่สาม Mega Trend นะครับ ก็คือในเรื่องของ Aviation ซึ่งทาง Honeywell เนี่ยมี บี ยู หนึ่งที่ทำเกี่ยวกับ Aerospace นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Automation นะครับ Automation ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือในเรื่องของการ improve productivity เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ในเรื่องของ supply chain ต่างๆนะครับ ในเรื่องของ smart building นะครับที่ทาง Honeywell ก็จะมีแผนกหนึ่งที่ดูเกี่ยวกับ smart building นะครับ ในเรื่องของ energy energy and sustainability อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ oil and gas แล้วก็มองถึงธุรกิจที่มีความยั่งยืน ซึ่ง Honeywell เนี่ยมีการปรับองค์กรแล้วก็โฟกัสในสาม Mega Trend นี้นะครับ โดยในส่วนของ the Industrial Automation นะครับของ Honeywell เองเนี่ยเดิมเนี่ยเราจะมีกลุ่มที่เป็น Industrial Automation อยู่ สี่ บี ยู ย่อยๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ productivity solution and service ก็คือเรื่องของ Auto ไอ ดี ที่เราก็พูดถึงในวันนี้นะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ safety ต่างๆนะครับ ในเรื่องของการจัดการคลังสินค้าอัตโนมัติ ในเรื่องของ sensing sensing แล้วก็ safety technology นะครับ ทั้งนี้ทาง Honeywell เนี่ยก็มีการรวม บี ยู อีก สอง บี ยู เข้ามาในเรื่องของ process solution นะครับ ในเรื่องของ control system แล้วก็ cyber security เข้ามาที่เป็น solution ที่เกี่ยวกับพวก oil and gas นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ smart solution อ่า thermal solution อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ oil and gas นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ Honeywell ที่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับที่เราจะพูดถึง Auto ไอ ดี ในวันนี้ในเรื่องของ barcode ในเรื่องของ อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วก็ โอ ซี อาร์ เนี่ย เรามองถึงการ connect เรื่องของ supply chain ทั้งหมดว่าในการใช้งานอุปกรณ์เครื่องมือซอฟต์แวร์โซลูชันต่างๆ ที่จะทำให้ improve productivity ให้เกิดขึ้นในในคลังสินค้าในการขนส่งต่างๆเนี่ยจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่ที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับ อันแรกก็คือในเรื่องของ Operation Intelligence ในเรื่องของการจัดการ Asset Management แล้วก็ Optimization ครับในเรื่องของ Workforce Intelligence อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการคนนะครับ ในเรื่องของ Unified Communication นะครับ ซึ่งทาง Honeywell เองเนี่ยก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างพนักงานด้วยกันเราเรียกว่า Smart Talk นะครับ ก็คือผ่านเป็น Push to Talk ก็คือลงแอปพลิเคชันบนตัว Handheld หรือ Mobility ของ Honeywell เนี่ยก็สามารถสื่อสารผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Guided Work อันนี้ก็จะเป็น Voice Solution ก็คือเป็น Auto เอ ดี ประเภทที่เป็น Data Matic ที่ที่เราพูดถึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ Solution ที่ทำให้ Supply Chain มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Voice Solution นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Voice Solution เนี่ยก็คือเป็นการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานในในในงานนะครับ เพื่อที่จะลดขั้นตอนต่างๆนะครับ โดยหลักๆของ Voice เนี่ยก็คือทำให้พนักงานเนี่ยมีการทำงานให้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ช่วยให้พนักงานเนี่ยสามารถที่ทำงานด้วยความปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าเราจะต้องมองถึงความปลอดภัยของพนักงานเป็นหลักอยู่ในในการทำงานนะครับ ซึ่งลักษณะของการทำงานของ Voice เนี่ยเรามองว่าเป็นเป็นการลักษณะ hand free eye free เมื่อมือว่างสายตาว่างเราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเพราะว่าเพราะว่าการใช้งาน Voice เนี่ยจะใช้หูฟังแล้วก็เสียงในการสั่งการนะครับ ซึ่งการใช้งาน Voice Solution นอกจากจะใช้ในใน warehouse นะครับ ก็จะมีการใช้งานในรูปแบบของ maintenance and inspection เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูวิดีโอคร่าวๆนิดนึงนะครับ ว่าการใช้งาน เอ็ม แอนด์ ไอ ของ Voice Solution เป็นยังไง ขออนุญาตเปิดวิดีโอนะครับ ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินเสียงนะครับ
Share sound โอเค เอาใหม่ ได้ยินไหม
ชัดเจน
ได้ยินครับ
โอเค โอเคโทษที
Welcome to Honeywell Inspection. To continue, say ready.
Ready.
Password?
One, two, three.
Engine number?
Papa five.
One, two, three.
Engine number?
Papa five five three seven, ready.
Take photos all around the engine.
Ready.
Logbook received with engine?
Yes.
Is there customer hardware?
Yes.
Speak a description of the customer hardware.
Generator harness.
Shipping container type?
Honeywell.
D M M serial number.
one six one three, ready.
External damage?
Yes.
Take pictures of the external damage.
Ready.
Is any hardware missing?
Yes.
Speak a description of the missing hardware.
Oil cooler.
T S O certificate available?
Yes.
Any incoming observations?
Yes.
Speak your additional observations.
Oil leak.
Unit condition?
Dirty.
Wiring harness condition?
Normal wear.
Inlet plenum condition?
Dirty.
Inlet screen condition?
Dirty.
Pneumatic ducting condition?
Damaged.
To inspect line replaceable units, say ready.
Ready.
Part?
two one four.
Bleed valve, serial number?
four eight three, ready.
Part?
two three eight.
Surge valve, serial number?
Unreadable part.
Part?
five five zero.
Temperature control valve, serial number?
seven eight four zero one, ready.
Part?
No more?
Is fuel control missing?
No.
You must inspect the fuel control, serial number?
four eight three, ready.
Line replaceable units complete. Section?
Turbine.
P S rotation?
Free.
Section complete. Section?
Borescope inspection.
Does the engine compressor impeller have normal operational wear?
Yes.
Is it eroded?
No.
Combustor conditions?
Localized T B C loss, normal wear.
Atomizer conditions?
อ่ะดูคร่าวๆนะครับก็คือจากวิดีโอนะครับก็คือจะเห็นได้ว่าการทำงานของ Voice เนี่ยก็คือเขาจะทำงานเป็น step by step แล้วก็สามารถใช้จะ capture ข้อมูล real time ได้เนี่ยซึ่งลักษณะการทำงานนี้ก็จะเป็นการลักษณะเป็นการลดขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ลด error ต่างๆ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำงานตาม step by step นะครับ แล้วก็รวมถึง Solution Voice นะครับก็คือสามารถที่จะ integrate เข้ากับระบบระบบ อี อาร์ พี ได้นะครับ ทีนี้จากประสบการณ์การใช้งานของลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของ Honeywell ก็คือ Walmart นะครับซึ่งใช้ Voice มาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็คือใช้ใช้มาค่อนข้างที่ยาวนานนะครับ ก็ทาง Honeywell ก็ไปทำการสำรวจว่าทำใช้ Voice เสร็จแล้วพวกเนี้ยมีข้อมูลยังไงบ้างนะครับ ก็คือสามารถที่จะลดสามารถที่จะเพิ่ม productivity ได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของ error ต่างๆ ได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถที่จะ improve ในเรื่องของ safety ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการคนนะลดคนลาออกได้ด้วยนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ใช้งาน voice เข้าไป แล้วก็ลดในเรื่องของการ training นะครับได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ voice ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Operation Intelligence นะครับ ซึ่ง Operation Intelligence นั้นเป็นซอฟต์แวร์เป็นแพลตฟอร์มของทาง Honeywell นะครับที่เป็น ลักษณะคล้ายๆกับเป็นการจัดการ asset intelligence ก็คือเป็นการจัดการทรัพย์สินที่ใช้งานอยู่ในในในคลังหรือว่าในในสภาพแวดล้อมของลูกค้านะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับ Mobile Device Management แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคล้ายกับ Mobile Device Management อย่างเดียวนะครับ ซึ่งของ Honeywell เองเนี่ยเรามองว่า Operation Intelligence เนี่ยเป็นการจัดการ Asset มากกว่าในเรื่องของการ forecast ในเรื่องของการทำ preventive maintenance นะครับในเรื่องของ เช็คแบตเตอรี่เช็คการใช้งานของของ ผู้ใช้งานนะครับว่ามีการใช้งานอยู่อย่างต่อเนื่องไหม แล้วก็ในการ search หา อุปกรณ์ที่ที่วางอยู่ไม่เป็นที่นะฮะก็คือสามารถที่จะค้นหาตำแหน่งของอุปกรณ์ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น จุดแข็งของ Honeywell Asset Intelligence ในเรื่องของ Operation Intelligence นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ โอ ไอ เองนะครับก็ มี ส่วนที่สำคัญในการป้องกันในเรื่องของ Cyber Security นะครับ เนื่องจากว่าทาง Honeywell เองเนี่ย ได้ออกแบบ framework ที่เรียกว่า เอส เอส แอล ดี ไอ ดี แอล นะครับ ซึ่งมีมาตรฐานของ ไอ เอส เอ หกสองสี่สี่สามเนี่ยครับ ก็คือซึ่งเป็นมาตรฐานที่ที่สูงในเรื่องของ Cyber Security นะครับ ซึ่งทาง Honeywell เนี่ยก็ ออกแบบดีไซน์ต่างๆ เพื่อที่จะให้รองรับกับการป้องกันการ ข้อมูลเรื่องของไซเบอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนของไฮไลท์สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของ Vision Solution นะครับก็คือในเรื่องของตัว Swift Decoder นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เอาไว้เขียนบาร์โค้ดต่างๆนะครับว่า ตัว บาร์โค้ดที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยโดยปกติเราจะต้องใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดในการอ่าน ตัวบาร์โค้ดนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยตัว Swift Decoder เนี่ยจะเป็นตัว เอส ดี เค ที่เอาไว้ใช้สำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อให้อ่านบาร์โค้ดได้ด้วย กล้องนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ apply เข้ากับไปใช้กับกล้องทั่วๆไปได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกล้องจากมือถือ กล้องจากแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งกล้องที่อยู่บนโดรนนะในในเรื่องของตู้ kiosk ต่างๆ ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆ Vending Machine ต่างๆนะครับ ก็คือเราสามารถเอาตัว เอส ดี เค ตัวนี้ไปพัฒนาร่วมกับแอปพลิเคชันของลูกค้านะครับ แล้วก็เอา ตัว กล้องเนี่ยเอาไปอ่านตัวบาร์โค้ดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอส ดี เค ของ Swift Decoder นะครับ ทีนี้ หน้านี้ก็จะเป็นตัว demo นะครับ ถ้าท่านพิมพ์เข้าไปใน App Store หรือ Google Play นะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่า Honeywell Barcode Scanner นะครับ ก็คือจะสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับ ซึ่ง ตัว demo ตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ หลักๆที่เอาไว้ใช้งานลองลองเอาไปอ่านตัวบาร์โค้ดดูนะครับที่ เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือว่าตัว Swift Decoder เนี่ยครับสามารถที่จะอ่านบาร์โค้ดได้สูงสุดนะครับถึง ห้าสิบ บาร์โค้ดในครั้งเดียว ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวบาร์โค้ดเครื่องอ่านบาร์โค้ดโดยทั่วไปที่มีอยู่ในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันอ่านได้แค่ประมาณสัก ยี่สิบ บาร์โค้ดนะครับแต่ว่าของของตัว Swift Decoder เนี่ยอ่านครั้งเดียวสามารถที่ดึงข้อมูลได้ ห้าสิบ ห้าสิบ บาร์โค้ดเลย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการอ่าน โอ ซี อาร์ หรืออ่านการอ่านตัวอักษรนะครับก็คือสามารถที่จะอ่านเช่นพวกแผ่นป้ายทะเบียนนะพวกใบขับขี่ต่างๆได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าตัว Swift Decoder ที่ เรามีอยู่เนี่ยเขาพัฒนาแอปพลิเคชันยังไงบ้างนะครับก็คือ ลองดูในเรื่องของ Inventory นะครับว่า ใช้งานยังไงอันนี้จะเป็นการเช็คสต็อกสินค้านะครับว่าถ้าเกิดเราจะต้องเติมสต็อกสินค้าเข้าไปเราจะเช็คยังไงว่าไอ้ตัวไหนที่มันหมดสต็อกแล้วนะครับก็คือถ้าดูตัวสีเขียวนี่ก็แสดงว่า ยังมีสินค้าคงคลังอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยก็คือสินค้าหมดแล้วเราก็ต้องเติมนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ search and find นะครับก็คือจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะค้นหา ตัวบาร์โค้ดของที่อยู่ในกล่องก็จะขึ้นตัวสีแดงอันนี้สีเขียวนะครับจะเนี่ยก็จะรู้ว่ากล่องเนี้ยมีของที่เราต้องการค้นหายังไงหรือแม้กระทั่งตัว เรื่องของ user experience ต่างๆนะครับในเรื่องของ shopper ที่ต้องการ รักสุขภาพนะก็คือเอาตัวบาร์โค้ดไป สแกนดูแล้วก็จะดูว่าน้ำตาลเท่าไหร่จำนวนแคลอรี่เท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของตัว Swift Decoder ที่เอา เอส ดี เค ของของ Honeywell นะครับไปพัฒนาแอปพลิเคชันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับน่าจะสุดท้ายละก็คือในเรื่องของ การใช้งาน Swift Decoder นะครับ
Easily find what you need when you need it with Honeywell Swift Decoder powered by Honeywell's augmented reality plugin, SwiftFind. Experience the effortless power of Swift Decoder, providing accuracy and speed, increasing your productivity by reducing time spent with manual searching. Whether you're searching for products on store shelves, a warehouse, or finding the right parcel for your next delivery, or ensuring the right luggage goes on the right flight, Swift Decoder incorporates visual augmented reality overlays, bringing real-time information right at your fingertips, taking object identification to the next level. Contact Honeywell today to learn more about how Swift Decoder, powered by augmented reality, can optimize your workflows.
โอเค ก็ทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของตัว Auto ไอ ดี ในยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในวันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านไหนมีคำถามก็สามารถที่จะถามในใน chat box ของ Zoom ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ให้เกียรติทาง Honeywell มานำเสนอ solution ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ